สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตามช่องยายดวนชวนกินเที่ยวมาตลอดเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่านะพี่น้องกับยายดวนเอาเรื่องเล่าของฝ้ายผูกแขนผี มันเล่าให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานฟังนำกัน มันเป็นเรื่องเล่าเก่าๆพี่น้องเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอีแม่ยังบ่ทันได้เกิดเป็นคน อีแม่ยังเป็นลมเป็นแล้งอยู่พุ่น อันนี้อีแม่เป็นคนเล่าให้ฟังเด้อพี่น้อง แล้วเล่าให้ฟังแล้วว่า เราเป็นสาวเนาะ พอลุงทงดี ก็คืออ้ายแม่เรานั่นล่ะ บอกเล่ากับน้อง บอกว่าสูถ้าสูเป็นสาวมานี่ถ้าสูมีผู้บ่าว สูใส่ผู้บ่าวมันเป็นเด้อ ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่ สูก็ใส่เลยเอาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจนแล้ว คือจังลุงนี่เพิ่นว่าเพิ่นเปรียบเทียบใส่เพิ่นได้บัดนี้ สมัยลุงเป็นหนุ่ม โอ้ยไปเฮ็ดนาซอยผู้สาวนี่ คันบ่แล้วบ่ได้มา จนว่าแม่สูนี่ เครียดให้ลุงสั่งลุง ว่าลุงบ่เฮ็ดเวียกให้เวียกนาเจ้าของ ไปหัวซ่าแต่เวียกนาผู้สาว จนผิดกันกับแม่สูเพิ่นว่าเพิ่นเล่าอีแม่ฟังได้นี่ บัดนี้ เพิ่นก็เลยว่า ลุงสิเว้าให้ฟังเด้อ สมัยลุงเป็นหนุ่ม ไปคุยสาวไปคุยป้าสูนี่ล่ะ ไปกับบักทงสุข ไปมักผู้สาวเฮือนหลังเดียวกัน แต่ว่าลุงนี่มักผู้เอื้อย บักทงสุขนี่มักผู้น้อง ช่วงนั้นเป็นยามเกี่ยวข้าว ไปเกี่ยวข้าวนี่ จนว่าแล้ว บ่ฮู้ซ่าหน้าเจ้าของ เกี่ยวข้าวแล้วมันนี่มัดข้าวเด้ มัดข้าวหน้าผู้สาวจนแล้วมัดแล้วเราหาบเด้บัดนี้สมัยแต่ก่อนกี่หนามันบ่มีรถ บ่มีรถแก่บ่มีรถขนมีแต่หาบใส่ไม้คันหลาวเอา ไม้ไผ่เอาไม้ไผ่มาเฮ็ดไม้คันหลาวลำไม้ไผ่นั่น อันนี้ก็สวยปลายไม้ไผ่ทั้งสองข้าง ให้มันแหลมๆบัดนี้ ก็มีหลักหาบข้าว หลักก็สิประมาณ ส่ำขานี่ล่ะส่ำแขนนี่ล่ะ ก็สิมีงามบัดนี้ ก็เอาไม้คันหลาวนั่นพาด ก็เสียบแต่ละข้างแต่ละฝั่งนั่น ให้มันเสมอกันได้สิบมัดกับสิบมัดซ้ำกันมันจังบ่เดียง หาบจนว่าแล้วบ่านี่แตกเบิด อีแม่เล่าให้ฟังว่าอั่นพ่อใหญ่ทองดี ลุงบ่น่ะ ซ้ำเบิดแตกเบิด หาบเข่าจนแล้วมื้อนั้นอยากแล้วแห้งหลายดันจนว่าค่ำ มันเป็นมื้อวันพระมัน อันไปกับบักทงสุขเพิ่นว่าหาบเขา มันนี่มื้อวันพระมันนี่ พ่อผู้สาวนั่นก็เลยว่า อย่าเมื่อเถอะมันนี่ นอนอยู่นี่เด้อเฝ้าล้อมเขาให้พ่อสักวันพ่อสิเข้าไปเอาดอกไม้ขึ้นหิ้งพระมันเป็นวันพระวันศีล บัดนี้ ก็ได้นอนเฝ้า ล้อมข้าวให้ให้ผู้สาวให้ให้พ่อผู้สาวนั่นแหมให้พ่อเฒ่าเราง่ายๆว่าพ่อเฒ่านั่นล่ะแต่กี้ยังบ่ทันได้เป็นพ่อเฒ่าเนาะ บัดนี้บ่พากันนอนเทิงเถียงเดะ พากันนอนอยู่ซุ้ม เพราะว่าพ่อเฒ่าเฮ็ดซุ้มนอนก็นอนอยู่ซุ้มมันจั่งบ่หนาวมันจั่งบังลมล้อมข้าวมันบังลม บัดนี้ เวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆนี่ล่ะ เพิ่นกำลังนั่งสูบยากินข้าวแล้วก็สูบยาได้ยินเสียงคนเว้ากันโจ๊ะเจ๊ะโจ๊ะเจ๊ะเสียงผู้หญิงกับผู้ชาย บัดนี้ก็เลยว่าคนเว้าอยู่เถียงบ่ผู้ใดอยู่เถียงนา เถียงนาผู้สาวแหม เลยลุกเบิ่งบ่มี ก็เลยบ่แน่ใจก็เลยพากัน ย่างไปเบิ่งก็บ่มีกลับมาก็มาสูบยา สูบยาจนสิเบิดมวน ได้ยินเสียงคนเว้ากันอีก ผู้หญิงกับผู้ชายเว้ากัน ก็เลยหันไปเบิ่ง บัดนี้มันเสียงดังอยู่ข้างหนึ่งเดะ ห้วย เสียงคนเว้าตรงพู้นเดะเอ้าเถียงคนตั่วเพิ่นว่ามันมีเถียงบัดนี้มันเป็นภาพลวงตาแหมพี่น้อง ผีหลอกแม่นบ่ บัดนี้เพิ่นเลยว่า เอ้า เสียงคนฟักเขียงพร้อม บัดนี้มันบ่อยู่ไกลกันเดะกับหม้องเพิ่นนอนนั่นเพิ่นเลยว่าเราย่างไปเบิ่งไปย่างไปเล่นนำเพิ่น ก็เลยพากันย่างไป ย่างไปก็ไปขึ้นบันไดเถียงเดะ เพิ่นก็ดังไฟเพิ่นต้มอิหยังบุนี่ หม้ออยู่หั้น ก็เลยขึ้นไป ก็เลยว่าพ่อเจ้าฟักหยังเลยถาม ฟักเป็ดสิลาบเป็ด พากันกินข้าวแล้วบ่ ได้เว้ากันพู้นเดะพี่น้อง กินอิ่มแล้วพ่อแต่ว่า คันกินอิ่มนี่คันคันลาบเป็ดก็อยากนำอีกอยู่เพิ่นว่าเออถ้ากินเพิ่นว่าซั้นน่ะก็ย่างไปเอาส้มป่อยให้พ่อแหน่ไปอยู่โพนบักพริกเด้อเพิ่นบอก บัดนี้เก็บหอมมานำ บัดนี้ พ่อใหญ่ทองดีนี่ ก็เลยย่างไปโพนบักพริก บักพริกงามงามส้มป่อยก็งามแล้วก็เด็ดเอาหอมแล้วก็เอาส้มป่อยแล้วก็เอามาลงหม้อต้มเป็ดดูกเป็ดโครงเป็ดน่ะแหม บัดนี้แล้วก็เอาหอมขึ้นมาเถียง ก็ซอยหอมก้อยเป็ดกินข้าวนำกันจนอิ่มพี่น้องเว้ากันคือคนนี่แหม ก็คนเนาะมันเป็นภาพลวงตาแม่นบ่ บัดนี้กินข้าวอิ่มแล้ว ผัวกับเมียเอาฝ้ายผูกแขนมา มานี่พ่อสิผูกเป็นลูกรักเพิ่นว่า บัดนี้ พ่อใหญ่ทองสุขนั่นเดแขนไปก่อน บัดนี้พ่อใหญ่ทองดีนี่บ่ทันได้เดเดะ เพิ่นก็ผูกแขนเอาลูกรักบัดนี้พ่อใหญ่ทองดีก็เลยว่าโอ๊ยข้อยบ่ผูกดอกพ่อบ่ผูกก็เป็นลูกรักได้อยู่ดอก คันอยู่ใกล้กันแบบนี้ ข้อยก็มานาผู้สาวอยู่เดี๋ยวข้อยสิมาหาทุกมื้อก็ได้ พ่อใหญ่ทองดีนั่นเว้า พ่อใหญ่ทองดีก็เลยบ่ได้ผูกแขนมีแต่พ่อใหญ่ทองสุขผูกแขน มานี่ กินข้าวอิ่มผูกแขนแล้ว ก็เลยว่าข้อยสิไปนอนเด้อพ่อใหญ่ข้อยอยากนอนข้อยสิมานอนมันดึกแล้ว เลยพากันมานอนเราก็ง่องหัวลงนอน บ่ทันได้โดนเดะ เสียงก็ลงควายไม่โป่งโลงโป่งเลงโป่งลาง ว่ามันเจ็ดแปดตัวหมดแล้วเสียงกรุงมันดังมันดังงั่นกันนี่แม่สนั่นอยู่ เพิ่นก็เลยเว้าพร้อมกันเนาะ ผู้ใดเพิ่นมาจูงควายกลางคืนลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นนั่ง บัดนี้ฟังเสียงกะลุงควายมันดังทั้งเถียงกันผัวกับเมียผู้เฒ่าสองคนน่ะ เอ้า ผู้ใดมาจูงควายมาอีกเพิ่นก็เลยพากันลุกย่างมาเบิ่ง ย่างมาฮอดเถียงเลยเหลียวลงทุ่งนา เห็นผัวกับเมียจูงควาย สิจูงมาเถียงพี่ล่ะก็เลยเอิ้นถามว่าเอ้า พ่อ เจ้าคือควายเข้าคอกค่ำแต่มันดึกแล้วเดะนี่ว่าซั่นถามกันน่ะ บัดนี้ ทั้งผัวกับเมีย ก็เลยบอกว่าเอาบ่ค่ำจังไดพ่อก็คาลาบเป็ดนั่นเด้ ลาบเป็ดสู่หมู่เจ้ากินข้าวนั่นนี่ บัดนี้ก็เลยบ่ปาก บัดนี้ก็เลยว่าเอาเอาข้อยสิมาข้อยสิมาป้องควายซอยก็เลยพากันลงไปไล่ควายมา ก็มาผูก มาผูกนำกกไม้กกหลักนั่นล่ะบ่มีคอกเด้ ผูกแล้วข้อยสิมานอนก่อนเด้อก็เลยมานอน มานอนง่องหัวลงคราวหนึ่ง ได้ยินเสียงฟันฟืนแหม ผ่าไม้นี่แหมโปกโปกอยู่อยู่เถียงผัวกับเมียนั่นล่ะเอ้าแล้วมันผ่าฟืนอีหยังดึกๆดื่นๆพากันเว้ากันเนาะดึกกะด้อดื่นกะด้อก็ยังพากันผ่าฟืนอยู่ บัดนี้ก็เลยลุกเบิ่ง ลุกไปนี่ก็เหลียวแต่เห็นแต่เงาตะคุ่มตะคุ่มล่ะมันมืดบ่ล่ะฟันฟืนสองคนผัวกับเมีย เอ้ยฟันกะยาเราให้เราฟันโลดก็เราบ่อยากนอนเลยพากันเว้ากันแบบนี้บัดนี้สิกำลังหลับเสียไปอีก เสียงแคนดังบัดนี้ โอ้ยบ่ได้อยู่ได้นอนเบิดคืนดังจากเถียงผัวกับเมียน่ะเป่าแคน จนสอดเช้า บ่ได้นอนนอนหลับๆตื่นๆนี่แหม บัดนี้ยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็เลยว่าปะเฮาย่างไปจี่ข้าวกินจักปั้น อันอยู่นำพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่อั่นสองคนเถียงหลังนั่น เพิ่นก็เลยย่างไปลุกขึ้น ย่างไปบ่มีเถียงจักหลัง ย่างไปนั่น ย่างไปเลาะย่างหาเถียง ทุกแจทุกมุมบ่เห็นเถียง เลยพากันกลับขึ้นมา กลับขึ้นมาก็บ่ได้เว้าผู้ใดฟังเดะ จนแต่ผองว่า พ่อผู้สาวกับผู้สาวนั่น เอาข้าวมานามาส่ง บัดนี้ ก็กินข้าว กินข้าวแล้วล่ะ บ่มีเวียกเฮ็ดเนาะเพราะว่า พ่อผู้สาวนั่นว่า อีกจักสามมื้อสี่มื้อ จั่งสิปลงข้าว ก็เลยพากัน สาปูสาปลาอยู่เลาะนาล่ะพากันกินข้าวอยู่ไร่อยู่นานั่นล่ะนอนเล่นอยู่นำนั่นล่ะ บัดนี้ นอนอยู่หั้นสามสี่มื้อ บัดนี้ผู้ผู้สาวนี่ ก็มานอนในบ้านกับกับพ่อผู้สาว ก็ว่ามีคนนอนเฝ้ากองกองข้าวให้ นอนอยู่หั้นสามสี่คืนพู้นเดะ รู้บ่พี่น้อง สามสี่คืนอิหยังเกิดขึ้นแน่ บัดนี้คืนที่สองแม่นบ่ สองทุ่มกว่านี่ ได้ยินเสียง เสียงเว้าเสียงจ๋ากันแหม เสียงฟันฟืน ลุกเบิ่งเถียงหลังนั่นล่ะ หลังผัวกับเมียน่ะเอ้า ซ้ำมีเถียงกลางคืนมันว่า ปะเฮาย่างไปอีกปะ ย่างไป ก็เว้ากันปกติคือคนเว้ากันนี่ล่ะ กินข้าวกับหยังพ่อใหญ่โอ้ต้มไก่มื้อนี้ ต้มไก่เต็มหม้อหนึ่ง กินข้าวกับต้มไก่ จนอิ่มพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็กลับมานอน บ่ได้นอนดอกกลางคืนมาน่ะเสียงดังอยู่เถียงหลังนั่นล่ะจักมันเฮ็ดอิหยังก๊อกๆแก๊กๆฟันฟืน ตีนั่นตีนี่อยู่หั่นล่ะ เบิดคืนสอดแจ้ง ตื่นตอนเช้ามา ผันบ่มีเถียง บ่มีเถียงจักหลัง แบบว่ามันเป็นภาพลวงตามันกล่อมแหมพี่น้อง บัดนี้ ยามมื้อเช้ามา พ่อผู้สาวกับผู้สาวนี่ เอาข้าวมาส่งก็บ่ได้เว้าเดะ ก็บ่ได้เว้าให้ฟัง แบบว่า มันเป็นบ่อยากเว้าให้ฟังนั่นนะอันพ่อใหญ่ทองดีเลาว่าเป็นบ่อยากเว้าเรื่องนี้ให้ให้ผู้สาวฟังกับพ่อผู้สาวนั่นแหม เป็นคือจั่งเป็นปกตินี่แหม จนคืนที่สาม พากันนอน นอนอยู่บัดนี้ ได้ยินเสียงคนตีข้าวฟาดข้าวน่ะแหมมันเพิ่นมีม้าฟาดข้าวเนาะ ฟาดข้าวอยู่ลานข้าวผู้สาวอั่นพ่อใหญ่ทองดีนั่นล่ะ เอ้า ผู้ใดเพิ่นมาฟาดข้าว ข้าวบ่ทันได้ปลงลงว่าซั่นบ่ทันได้ปลงข้าวน่ะแหม ลุกเบิ่ง เพิ่นเห็นพ่อใหญ่พ่อใหญ่เถียงหลังนั่นแหมมาฟาดข้าวเมียตัดข้าวสนุ มึงนี่ เอาพ่อใหญ่เจ้าสิมาฟาดข้าวจั่งใดข้าวเพิ่นบ่ทันได้ปลงเดะนี่ว่าซั่น โอ๊ย สิฟาดเอาข้าวไปกินก่อนว่าซั่น เอาจักกะตาหนึ่งก็พอดอก สิเอาไปตำใส่ครกไม้หั่นล่ะ เอาครกมือนี่มันว่าตำเอา เว้าแล้วล่ะ กอบข้าวใส่กะตา ไปเถียงเจ้าของ ไปฮอดไปตำข้าวตำข้าวเปลือกแหมโอ๊ยตำอยู่ว่ามันเบิดคืน พ่อใหญ่ทองดีเลาว่าบ่ได้อยู่ได้นอน บัดนี้จนตื่นเช้ามา เหลียวหาข้าวสนุก็บ่มีข้าวสนุที่ที่ผู้หญิงคนนั่นแหมที่เมียเพิ่นตัดนั่น มันบ่มีข้าวสนุ แล้วก็ข้าวอยู่รวมก็ยังทุกมัดเลย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นรวมไว้เพิ่นรู้จักเดะ คันคันดึงเขาออกสิรู้เลยมันก็สิเป็นว่างหม้องนั้นอันนี้ข้าวยังยังเบิด บัดนี้นอนจนฮอดคืนที่สี่เนาะ เสียงตำครกตำสากอยู่เถียงหลังนั่นล่ะ เวลาเก่า พากันย่างไป ก็ไปเว้ากันนี่ว่ากินข้าวกับหยังตำบักถั่วเพิ่นว่า ตำบักถั่วกินข้าวกินนำพ่อบ่ กินอยู่ตำเลย บัดนี้ผู้เมียนั่นปิ้งปลาอยู่ตารางเถียง ปิ้งปลาข่อปิ้งปลาดุก กินข้าวนำจนอิ่มข้าวกับตำบักถั่วกับปิ้งปลาน่ะ บัดนี้กินอิ่มแล้ว ผู้เฒ่าสองคนนั่นก็เลยว่า เว้านำบักทองสุกเลาว่า บักหล้า โตนี่ แม่ได้ผูกแขนเอาแล้วกับพ่อได้ผูกแขนแล้วเป็นลูกพ่อกับแม่เด้อ แต่ว่า นี่บักหล้าคนนี้บ่ได้ผูกแขนนี่ โตโตมันเป็นลูกพ่อกับแม่เด้อ เป็นผู้เดียวนี่ล่ะที่ได้ผูกแขน เว้าแบบนี้ล่ะ บัดนี้พี่น้องคนคิงลุกเว้าล่ะก็พากันลงเถียงมานอน คืนนั้น บ่ได้ยินเสียงอิหยังเลยเสียงฟันฟืนฟันตองก็บ่ได้ยิน นอนหลับดีดีจนฮอดยามมื้อเช้า บัดนี้พ่อผู้สาวก็มาทำพิธีปลงข้าวเนาะ สิฟาดข้าว ปลงเรียบร้อยล่ะ ก็พากันฟาดข้าวเพิ่นก็ว่านกันฟาดข้าวเนาะ ผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มา ตัดข้าวสนุกกับหมู่ผู้สาวหมู่ลูกสาวแม่มาตัด ตัดจนแล้วฟาดจนแล้ว เอาเกียนแก่ได้บัดนี้เป็นกระตูกเกียนได้ไหม แก่ก็เมื่อ แก่เบิดมื้อข้าวมันหลายจนฮอดค่ำ บัดนี้เกียนสุดท้าย อันพ่อใหญ่ทองดีเลาว่า เลาบัดนั่งอยู่เทิงอันนี้เนาะนั่งอยู่เทิงกระโตกข้าว อีกเกียนหนึ่งเพิ่นแก่ตามหลังเพิ่นแม่นเกียนบักทองสุกนั่ง แล้วก็แล้วออกหน้าเกียนแล้วออกหน้าแล้วเหลียวเห็นแล้วว่าเห็นผู้เฒ่าสองคนนั่น นั่งเกียนมานำเกียนที่บักทองสุกนั่งแล้วว่าจั่งซี้เนาะ โอ๊ย ผู้เฒ่าสองคนมานำบักทองสุกแล้วว่าบัดนี้ แล้วแก่เข้าไปแล้วก็เหลียวเบิ่งพร้อมเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งผู้สาวสองคนก็นั่งอยู่เกียนมา จนว่าไปฮอดเรือนผู้สาวเอาข้าวขึ้นเล้า เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วแล้ว ก็พากันเมือบ้านเดะ อันนี้ก็ไปอาบน้ำอาบในคือข้าวผู้สาวขึ้นเล้าเรียบร้อยแล้วก็พากันกลับบ้านไผบ้านมัน บัดนี้ ไปนอนเรือนเจ้าของเดะพี่น้อง นอนตื่นขึ้น ตอนเช้า คนเว้าโจ๊เจ๊โจ๊เจ๊ว่าบักทองสุกนั่นไหลตายว่าซั่น เอ้า ไหลตายจั่งใดเมื่อคืนก็มานำกับข้อยอยู่บ่เชื่อบัดนี้ ฟ้าวลงเรือนไปเบิ่งโอ้ยนอนตาย อั่นพ่อใหญ่ทองดีเลาว่า ฝ้ายผูกแขนก็ยังอยู่แขนอยู่ บัดนี้เขาเจ้าก็เลยว่า มันไปเฮ็ดเวียกนาผู้สาว ปกลับมานอนมันไหลตาย บัดนี้พ่อกับแม่พ่อใหญ่ทองสุกนั่นก็เลยว่ามันไปเฮ็ดเวียกนาผู้สาวมันมานอนเมื่อคืนนี่มันไหลตายว่าซั่น พ่อใหญ่ทองดีก็เลยเว้าเลยโอ้ยอีแม่ข้อยสิเว้าเจ้าฟังเด้อ ไปนอนนาอยู่นาผู้สาวนั่น อุ้ยตัวข้อยไปนอนอยู่สี่คืน ตุข่อยเห็นผู้เฒ่าสองคนอยู่เถียงนาฟากกันไปนั่นผูกแขนเป็นลูกฮักแต่ว่าข่อยบ่ผูกบักทองสุกมันผูกว่าซั่น บัดนี้ผูกแขนคืนสุดท้ายนั่นไปกินข้าวนำนั่น ผู้เฒ่าสองคนนั่นบอกว่า อันผู้นี้เป็นลูกฮักแม่เด้อ แต่ว่าผู้นี้บ่แม่นบ่ได้ผูกแขนข่อยบ่ผูกแขนว่าซั่นอีพ่อเอ้ยเพิ่นเพิ่นบอกกับพ่ออั่นพ่อใหญ่ทองสุกเนาะ บักทองสุกมันผูกแขน ผู้เฒ่าสองคนนั่นผูกแขนโอ้ยพ่อกับแม่นั่นฮ้องโอกโลด เพิ่นก็เลยว่าผีตัวผูกแขนนั่นมันเอิ้นเอาขวัญไปอยู่นำเพิ่นว่า มันก็คือบ่บอกมันว่าจะผูกอุ้ยบอกจั่งใด ผูกเรียบร้อยแล้ว ข่อยก็บอกบ่ทันตัวเนาะ บัดนี้สิมาผูกแขนข่อยข่อยบ่ผูกว่าซั่นพ่อใหญ่ทองดีว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่านั่นล่ะ ผีผูกแขนเอาเอิ้นเอาขวัญเอาไปอยู่นำผูกเอาเป็นลูกพี่น้อง อันอีแม่เล่าให้ฟังได้นี่ สมัยตะกี้มันมีอีหลีเรื่องแบบนี้ หลังจากพ่อใหญ่ทองสุขตาย พ่อใหญ่ทองดีนี่ ก็ไปขอเมียแต่งเมียเอาเมียมาอยู่นำ บ่ไปเฮ็ดนาทุ่งนั่นย้านเห็นคักเห็นแหน่พี่น้องเอาเมียมาอยู่นำแม่พี่ เบิ่งนี่ นี่ล่ะ อีแม่เลาว่า เป็นแบบนี้ ผีมันผูกแขนเอาขวัญ เพิ่นว่า มันเป็นภาพลวงตาให้เราเห็น กลางเว็นบ่เห็นเห็นแต่กลางคืน ยายดวนก็เลยมาเล่าให้พี่น้องให้ลูกให้หลานฟังนำกัน ว่ามันเป็นเรื่องราวที่อีแม่เล่าให้ฟังเด้อพี่น้องมันเป็นเรื่องราวเก่าๆเราก็เลยบอกว่า มันเป็นเรื่องราวฝ้ายผูกแขนผีเพราะว่า ยายดวนก็เลยมาเล่าให้พี่น้องลูกหลานฟัง ถ้ามักถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามช่องยายดวนในเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายดวน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องเฮาจังพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ยายดวนลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีค่ะ